กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้กับเพจหลัก Call of Duty Mobile Official เนี่ยได้มีการปล่อยภาพหลุดของปืนใหม่กระบอกที่ 2 ออกมาแล้วผม ก็แน่นอนว่าก็จะเป็นภาพปืนกระบอกนี้เลย โดยตัวปืนเนี่ยเมื่อเห็นภาพเนี่ยก็รู้ได้ทันทีเลยผมว่าปืนใหม่กระบอกที่ 2 ของเราเนี่ยจะเป็นปืนตระกูลปืนพก pistol แบบแน่นอน 100%แล้วนะโดยสำหรับคนที่สงสัยผมว่าเจ้าปืนใหม่นี้เนี่ยมันคือปืนอะไรผมโดยที่พี่ลิงเนี่ยทำการไปเทียบเคียงจากในเวอร์ชั่นของ PC มาผมมันก็คือปืนพก renetti และเจ้าปืนพกตัวนี้ผมมันจะมีความสามารถหรือว่ามีจุดเด่นในด้านไหนกันบ้างแล้วก็จะมาทำการวิเคราะห์แล้วก็รีวิวให้ดูกันเลยผมโดยดึงข้อมูลเนี่ยเทียบเคียงมาจากในเวอร์ชั่นของ PC นั่นเอง โดยมาเริ่มกับความสามารถของเจ้าปืนพกตัวนี้กันก่อนนะผมแน่นอนว่าเจ้าปืนพกตัวนี้เนี่ยจะมีรูปแบบการยิงผมที่เป็น akimbo มาให้ด้วยโดยเจ้ารูปแบบการยิงแบบ akimbo นี้ผมเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับปืนอื่นๆอย่างเช่น Desert Eagle เนี่ยมันก็อาจจะดูไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ผมแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเจ้าปืนนี้จะมีการปรับรูปแบบการยิงที่สามารถยิงในสไตล์แบบ Burst Mode ได้ก็ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งของตัวปืนที่โหดมากๆเลยผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยในเวอร์ชัน PC เนี่ยการยิงแบบ akimbo ของปืนนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่ติด top 1ใน 3 ปืนตระกูล akimbo pistol ที่ดีที่สุดภายในเกมนะ สำหรับวิธีกระสุนของตัวปืนนะผมถ้าเกิดว่าเป็นรูปแบบการยิงปกติอ่ะอันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรผมก็เหมือนกับพวกปืนปกติทั่วไปที่สามารถลั่นเร็วได้คล้ายๆกับตัว MW11 นะผมก็คือลั่นเร็ว damage ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางวิธีกระสุนค่อนข้างควบคุมง่ายก็เป็นปืนที่เล่นง่าย ในส่วนรูปแบบการยิงแบบ akimbo ผสมกับการใส่แบบ Burst Mode นะผมการกด 1 ครั้งกระสุนเนี่ยจะออกทั้งหมด 6 นัดด้วยกันนะผมก็คือข้างซ้าย 3 นัด ข้างขวา 3 นัด นึกสภาพ damage มันจะออกมาเยอะขนาดไหน แล้วก็รัวมากขนาดไหนผมยิ่งเป็นบิวสำหรับคนที่เล่นสายยิง fire rate รัวเนี่ยบอกเลยว่ากดทีนึงเนี่ยกระสุนออก 6 นัดนะ แรงมากเลยผมแรงไม่พอนะ เร็วและที่สำคัญเนี่ยกระสุนก็ค่อนข้างที่จะเกาะกลุ่มกันมากๆ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยบิวตัวปืนดีๆนั่นเองก็สามารถดูได้จากตัวอย่างในคลิปนี้เลยว่ามันค่อนข้างเกาะกลุ่มมากยิงในระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยคือศัตรูโอกาสตัวแตกสูง ในส่วน damage ของตัวปืนนะผมค่าเฉลี่ย damage ยังต่ำสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 33 หน่วยผมก็ต้องใช้กระสุนเนี่ยประมาณ 4 นัด ในการฆ่าศัตรูได้นั่นเองครับผมในกรณีที่จ่ายเยอะในระยะใกล้นะแต่ถ้าเกิดว่าเรายิงแบบ burst mode เนี่ยแน่นอนว่ากระสุนออกทีนึง3นัดเนี่ยก็ง่ายๆผมมีโอกาสที่สามารถฆ่า one shot เนี่ยได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นการยิงแบบปกติมือเดียวหรือว่าถือแบบ akimbo ก็ตามก็ถือว่าค่อนข้างทำ damage TTK ได้น่าสนใจในส่วนของรูปแบบการยิงของตัวปืนที่เราจะเลือกใช้งานนะผมแน่นอนว่าการยิงแบบ burst mode กระสุนออก3นัดเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างตายตัวสำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้นะโดยทางเลือกที่เราจะเลือกเพิ่มขึ้นมาได้ผมก็จะมีการเล่นอยู่2แบบก็จะเล่นแบบมือเดียวปกติทั่วไปหรือว่าจะเล่นแบบ akimbo นั่นเอง สำหรับคนที่เลือกเล่นแบบถือปืนมือเดียวผมแน่นอนว่าพอเราปรับเป็น Burst Mode หรือว่าไม่ยิง Burst Mode เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มระยะการยิงความแม่นยำของตัวปืนจากระยะใกล้เนี่ยก็เพิ่มเป็นระยะกลางถึงระยะไกลได้ดีขึ้น ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยบิวเป็นสายความแม่นยำแล้วก็ยิงรัวให้กับตัวปืน อาจจะจริงต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ใส่แบบการเล่นปกติเนี่ยมันก็แทบจะเหมือนกับ MW1 ปกติโดยทั่วไปนะอันนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรพิเศษคนก็เลยอาจจะไม่ค่อยนิยมมากนะ ถัดมาผมกับทางด้านของฝั่งสาย 2 กับสาย Akimbo อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสายจี๊ดเลยผมนึกสภาพปืนพกที่วิ่งเร็วเดินเร็วผมเร็วกว่าเฟเนตโอ้โห และยิงเร็วพอๆกับเฟเนต damage TK พอกับเฟเนตนะผมแล้วก็ความแม่นยำที่ เหมือนกับเฟเนตในเวอร์ชันก่อนที่โดน nerf ไปผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงเลือกสายนี้มากกว่าสายแรกนะด้วยหลักการการเล่นของสายนี้ผมเดินหน้ายิงอย่างเดียวไม่หยุดยั้งเจอใครวิ่งขวางทางก็ปรึบปรึบปรึบนอน ถึงแม้ว่าการเล่นสายนี้เนี่ยเราอาจจะดูเฉยๆเฮ้ยมันจะดีแค่ในโหมด MP หรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าในโหมดของ Battle Royale ครับผม สายนี้เนี่ยตัว burn เกราะชั้นดีเลยนะ เพราะว่าเราสามารถยิงแบบตื้อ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 ได้เนี่ยเกราะมันจะหายรัวมากเช่นกันนะผมก็เรียกว่าเป็นสายที่เล่นได้ทั้ง2โหมดในเวลาเดียวกัน ในส่วนข้อด้อยของสายนี้ผมก็แน่นอนว่าเหมือนกับปัญหาต่างๆของปืนสาย Akimbo ที่ลั่นเร็วผมอย่างเฟเนตเนี่ยก็สังเกตว่าเวลาเรายิงแบบต่อเนื่องปืนคู่เนี่ยปืนมันจะค่อนข้างดีดพอสมควรนะผมถ้าเกิดว่าเล่นในคอมเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาแหละเพราะเราใช้เมาส์คุมนะแต่พอเราเนี่ยอยู่ใน mobile ปุ๊บเนี่ยตัวปืนนะผมแน่นอนว่ามันจะเหลือเพียงแค่หน้าจอแท็บเล็ตเล็กกับการเลื่อนลงเนี่ยมันก็อาจจะให้รู้สึกว่าคุมปืนยากนิดนึง แต่เกิดว่าใครที่คุมได้เนี่ยผมบอกเลยว่าเดินเพลินแน่นอนนะสายนี้นะแล้วก็เสริมอีกเล็กน้อยกับข้อจำกัดการเล่นนะผมคือมันจะยิงได้เฉพาะในระยะใกล้เท่านั้นผมก็เป็นสาเหตุแหละว่าทำไมเราถึงต้องเดินยิงตลอดเวลานะเมื่ออยู่การเล่นสายนี้ สรุปสำหรับการใช้งานเจ้าปืนกระบอกนี้ผมบอกได้คำเดียวเลยว่า ถ้ามันมาเมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยน่าสนใจมากๆเลยผมมันจะโกงแบบในเฟเนตในตอน Akimbo ในเวอร์ชันแรกหรือปะที่แบบว่ายิงกระสุนรึบรึบรึบแล้วศัตรูตายเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ให้รู้อย่างหนึ่งได้เลยว่าน่าจะมีหลายคนนะผมที่อาจจะละทิ้งเส้นทางแห่งปืน SMG แล้วมาหยิบปืนพกเป็น SMG แทนก็ได้เหมือนกันนะผมเพราะปืนนี้เอาจริงถ้าเกิดว่าบิวดีๆนะมันก็คือ SMG นั่นเองครับผมแต่ว่าเป็น SMG ที่อยู่ในคราบของปืนพกแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยผมหลายคนก็น่าสงสัยว่าเอ้ยแล้วตกลงปืนนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบไหนผมพี่ลิงคาดการณ์ว่าตัวปืนนี้เนี่ยน่าจะมาประมาณสักช่วงกลางๆถึงท้ายๆซีซั่นที่3ครับผมก็จะมาในรูปแบบของปืน quest ให้เราเนี่ยสามารถทำภารกิจเพื่อปลดล็อกได้นั่นเองเนาะ และสำหรับเพื่อนๆนะผมที่ได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยมีความคิดยังไงกันบ้างสำหรับเจ้าปืนพกสาย burst ตัวใหม่ตัวนี้ผมก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นบอกพี่ลิงกันได้นั่นเองเนาะและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ
One comes around one today, they don't see things the same. Two one by two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one by two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one by two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one by two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one by two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two walk like two out the door, then you have magic.